เฮ้ย หลุด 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 โอ้ย เกือบไป เกือบไป ตัวใหญ่ๆ เลย ไซส์สวยฮะ นี่ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆ นะครับ มายามเบ็ดปลาไหลฮะ เพื่อนๆ มาดูอะไรนี่ครับ นี่เลย นี่ฮะ มาดูใกล้ มาดูใกล้ เห็นไหม ตัวแรกครับ ตัวใหญ่ๆ เลย ไซส์สวยฮะ นี่ หนึ่งแต้มฮะ วันนี้ใช้เป็นเหยื่ออกไก่ โอ้โห รัดติ้วเลย <laughs> แต้มแรกแหกหมานแล้วฮะ โอ้โห รัดแน่นมากปลาไหล ว่าแล้วมันเป็นม่งมันฮะ มันเป็นพ่งมัน ผมเห็นว่าน่าจะมีแน่เลยตรงเนี้ย มีจริง หมายแถวนี้ปลาไหลน่าจะเยอะฮะ ดงนี้ ผมใส่ไว้บริเวณแถวนี้เลย ใกล้ๆ แถวนี้เลยฮะ ไม่ต้องไปไกล เอาตรงที่มันมีเลย โอ้โห อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ แต่ปลาไหลหลุดยาก เบ็ดใหม่ด้วยครับ วันนี้เปิดซิงเบ็ดใหม่ <laughs> นี่ไง แต้มแรก โอ้โห ตัวอย่างยาวอะ ดูสิ โอ้โห มันหมานครับ มา มาดู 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 ตึงอีกแล้วครับ ตึงอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า ตึงเปี้ยเลย อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวฮะ มีลุ้นครับผม ตึงๆ แบบนี้ อันนี้เป็นเหยื่ออกไก่นะฮะ เพื่อนๆ มีเหยื่ออะไรที่แนะนำไหมครับ ว่าปลาไหลมันกินอะไรอย่างเงี้ย มีแนะนำก็คอมเมนต์แนะนำหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่รู้ โอ้ย ทำไมมันตึงขนาดนี้ มานี่เลยนี่ เอ้า ตัวใหญ่ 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 ตัวใหญ่เลย เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าแล้วตึงเปี้ย ตัวใหญ่เลย ดู ดูเพื่อนๆ โอ้โห นี่มันดง นี่มันดงไอ้ไหลเลยนี่หว่า <laughs> โอ้ สุดๆ สุดๆ เงี้ย อุ้ย อุ้ย หลุด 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 หลุดแล้ว หลุดแล้ว ไป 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 เดี๋ยวขึ้นบกก่อน ไป แต้มที่สองครับ ตึงอีกแล้วครับเพื่อนๆ มาลุ้นกันฮะ มีตัวหรือเปล่า นี่นะ คือไหม โอ้ ไม่คือ ไม่คือครับ หลังนี้กินเหยื่อไปแล้ว ว่าแล้วไม่ค่อยตึง เดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อนครับเพื่อนๆ กินไปแล้ว มาดูใกล้ๆครับเพื่อนๆ อันนี้ มาดูใกล้ๆ ตึงเปี้ยฮะ นี่ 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 มีสู้ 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 เห็นไหม มีสู้ มีสู้ เดี๋ยว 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 เบาๆฮะ มันขาด โอ้โห นี่ปลาไหลนะ ไม่ใช่ปลาช่อนนะ โอ้โห มีสู้ สู้แรง สู้แรงมากอะ โอ้โห น่าจะตัวใหญ่นะ น่าจะตัวใหญ่นะฮะเพื่อนๆ ตัวเนี้ย เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว มาแล้ว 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 สวยสวย สวยๆ แต้มที่ 3 สวยๆ อ่ะ เดี๋ยวเก็บร้อยก่อน ร้อยก่อน วันนี้เราไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วย ร้อยไม้ไผ่อย่างนี้เลย หมานๆฮะ ไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ โอ้โห ยามไปเมื่อกี้ กลับมาสายตึงอีกแล้ว สู้ฮะ นี่มีสู้ฮะ มีสู้ สายตึงมีตัวครับผม เจอแล้ว อย่าหลุดแล้วกัน นี่ เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วฮะ แต่กลัวหลุดครับผม ทำไงดี เฮ้ย หลุด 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 โอ้ย เกือบไป เกือบไป เอาไม้มา เอ้ย ไปจริงเหรอ ไปแล้ว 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 ขึ้นบนบกดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ยามวนอยู่นี่แหละทั้งคืน เจออีกแล้วฮะ ดึงดืดอีกแล้ว โอ้โห ของจริงดงปลาไหลจริงฮะตรงนี้ อื้อหือ เอ้า หลุด โอ้โห เมื่อกี้ดึงดืด ดึงดืดอยู่ โอ้โห หลุดได้ไง แหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ครับ นี่ครับ ผลงานรอบแรกของเราได้สี่แต้มสี่ตัวนะฮะ โอ้โห มาเจอดงปลาไหล โอ้โห หลุดไปก็หลายตัวครับ เดี๋ยวผมจะนั่งพักก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป โอ้โห เจอดง โอ้โห สี่ตัวหมานๆ สวยๆ ตัวใหญ่มาก มาครับเพื่อนๆ ตอนนี้มายามรอบที่ 2 แล้วนะฮะ สายตึงแล้วฮะ นี่ ดูแล้วสายตึงนะ มีการสู้ฮะ เดี๋ยวผมจะดูว่ามันตัวใหญ่หรือเปล่า ดึงไปลึกด้วยเนี่ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตัวสวยฮะ สวยๆ เดี๋ยว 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 แหม ตัวนี้ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ กินง่ายฮะ นี่ครับ แต้มแรกของรอบที่ 2 ของเรา ในค่ำคืนนี้ฮะ เก็บ แม่ <laughs> มันหมาน สรุปผลงานคืนนี้นะครับ นี่เลย รอบแรกได้สี่ตัวใหญ่ๆ หามๆ รอบที่ 2 ได้หนึ่งตัว รวมกันเป็นห้าตัวนะฮะ ตัวที่สวย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ว่าจะมีตัวกินอีกหรือเปล่านะฮะ ไป ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะมาลุ้นเบ็ดปลาไหลของเราแล้วนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปกันครับ ก็หลังจากที่ผมยามผ่านไปประมาณ 10 กว่าอันแล้วนะครับ เงียบปิ๊บเลยครับตอนเช้า เดี๋ยวเหลืออีกสองสามอันครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนเช้ากินแห้วครับ ไม่ได้สักตัวเลย ก็มีที่กินเหยื่อดึงไปตึงก็อันสองอันนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับผม เมื่อคืนได้มาแล้วห้าตัวนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บีบ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถือว่าเอาบรรยากาศการหาปลาไหลนะครับ ใส่เบ็ดปลาไหลมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เต็มเครื่อง โอ้